สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับผม แล้วตอนนี้ผมอยู่กับของเล่น Happy Meal นะครับ ที่ออกมาใหม่ตั้งแต่วันที่ 28 มกราคมครับ ถึง 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ปกติของเล่น Happy Meal เนี่ยเขาจะมาเป็นตัวใช่ไหมครับ แต่อันนี้เนี่ยครับมาเป็นซองครับ คล้ายๆการ์ดเลยนะครับ มีทั้งหมด 8 แบบ แต่เขาบอกว่าในนี้เนี่ยครับมีไดโนเสาร์อยู่ด้วยนะครับ 8 ตัว เขาเรียกชุดของเล่นนี้ว่าชุด Jurassic World ค่าย Cretaceous นะครับ หรือว่า Camp Cretaceous นั่นเองนะครับผม แต่ละซองเนี่ยเขาก็จะออกมาเป็นคู่นะครับผม ทีละ 2 ตัวนะครับผม เริ่มตั้งแต่ Triceratops นะครับ Pteranodon Stegosaurus Brachiosaurus Velociraptor Tyrannosaurus Rex Ankylosaurus และ Parasaurolophus ซึ่งในแต่ละซองนะครับ มันจะเปิดออกมาได้แบบนี้ครับ ว้าว เป็นเหมือนซองจดหมายนะครับ มีสติกเกอร์สำหรับติดนะครับ แล้วก็มีฉากให้ด้วยนะครับ รวมถึงมีแบบนะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ คู่มือประกอบ ให้เรียบร้อยเลย ในคู่มือประกอบเนี่ยเขามี mark เครื่องหมายเอาไว้ด้วยนะครับว่าให้สีเดียวกันนะครับ ไปอยู่กับสีเดียวกัน เช่นตรงนี้ครับ สีเหลืองนะครับ ก็ไปอยู่กับสีเหลือง สีเขียวก็ไปอยู่สีเขียวนะครับ สีแดงไปอยู่กับสีแดงนะครับผม อันนี้ก็มีสัญลักษณ์ที่ mark ให้ดูง่ายๆนะครับ อย่างนี้เขาก็จะแนะนำว่าให้เอาสีเดียวกันนะครับ เข้าช่องเดียวกันนั่นเอง พอประกอบมาก็จะได้แบบนี้เลย ตัววัสดุของเล่นนะครับ ก็จะเป็นกระดาษแข็งนะครับ มีความหนาประมาณหนึ่ง แล้วก็มีการพิมพ์นะครับ ลายทั้งสองด้าน อย่างที่เห็นเลย เดี๋ยวเราลองมาประกอบเจ้า Triceratops นี่กันดูดีกว่าครับ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่1นะครับ เขาให้เอาส่วนตัวนะครับลำตัว2ด้าน แล้วก็ชิ้นส่วนนี้ครับ ประกอบลงไป ให้หั่นสีแดงออกด้วยนะ คือคู่มือเขาเขียนค่อนข้างละเอียดนะครับ เราก็ลองประกอบดู ชิ้นที่2 ชิ้นนี้นะครับ ให้เอาด้านสีชมพูออกด้านข้าง เขาก็จะมีตรงสะโพกที่ค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยนะครับ ชิ้นที่3 ใส่ตรงกลางลงไป ตรงนี้แหละ น่าจะมี 3 ชิ้นสีไม่ตรงกันเลยนะครับ เขาก็ใช้เอาสีเขียวนะครับ ลงก่อนนะครับ เขียวชนกับเขียว นี่จะสังเกตหน่อยก็จะทำได้แล้วครับ เขียวชนกับเขียวนะครับ อันที่ 4 สีเหลือง อย่างสีเหลืองนะครับ ก็ใส่ตรงกับสีเหลืองน้ำเงินสีน้ำเงิน แล้วก็สีส้มนะครับ กับสีชมพู ประกอบออกมาแล้วก็พอเห็นเป็นรูปร่างแล้วครับ มีหัวแล้วด้วยนะครับคล้ายแรดเลย อันนี้เขาให้ประกอบตรงส่วนสีเขียวนะครับ ตรงส่วน เขาตรงนี้นะครับ ยังไง ใส่ลงไปอย่างนี้ ให้ใส่ตรงส่วนนี้ สีเขียวเหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไป มันจะล็อกกันพอดีใช่ไหม อ๋อลืมใส่หางสีน้ำเงิน นี่นะครับ พอประกอบร่างออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีส่วนหัวเขานะครับ ตัวขาแข็งแรงประมาณหนึ่งนะครับ จะมีส่วนคอนะครับที่เขาเซตเหมือนให้มันส่ายหัวได้นะครับ นี่ ส่วนสติกเกอร์เนี่ยเราจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะครับ ถ้าติดเนี่ยก็จะเป็นฉากประกอบครับ ลองประกอบกับฉากดู พอประกอบออกมานะครับ ก็ถือว่าตรงปกเหมือนกันนะครับ แบบนี้ นะครับ เทียบกันแล้วก็เหมือนเลยนะครับ ส่วนสติกเกอร์เนี่ยเราจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไว้ฝึกทักษะนะครับ จะตกแต่งนะครับ หรือจะติด ตาม จุดต่างๆนะครับ ในฉากก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบลายที่เป็นตราอันนี้ครับ อยู่ด้านนอกนะครับ เราก็สลับกันได้ เพราะชิ้นนี้เนี่ยเขาไม่ได้กำหนดสีเอาไว้ครับ ลายภาพที่พิมพ์นี่ก็ถือว่าละเอียดเลยนะครับ อย่างผิวหนังของไดโนเสาร์เนี่ยก็คือ เห็นเลยนะครับว่ารายละเอียดนะครับ ครบถ้วน เอาละครับประกอบตัว Triceratops ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราประกอบตัวต่อๆไปให้เสร็จเลยดีกว่า ตัวนี้เป็น Pteranodon อย่าง Pteranodon เนี่ยครับเขา มีปีกนะครับ เป็นแบบบินได้นะครับ แต่นี้เขาไม่มีที่ตั้งนะครับ เราอาจจะหาเส้นด้ายนะครับ มาลอยแล้วก็ แขวนให้เขาลอยนะครับ พอเราแขวนกับด้ายนะครับ มันก็จะเหมือนลอยได้นะครับ อันนี้ คล้ายๆกันละ ตัวที่3นะครับ Stegosaurus พอประกอบเป็นก็ไม่ยากแล้วนะอ้าว Stegosaurus เรียบร้อยนะครับ ประกอบไวมากตัวนี้ ไม่ยากเลย ตัวใหญ่มากนะครับ ตรงหัวนี่ ใส่ไปมาได้นะครับ ตัวที่4 Brachiosaurus ตัวนี้คอยาวนะครับ มันต้องตัวใหญ่มากแน่เลย เอ้ามา Brachiosaurus นะครับ ตัวนี้คือใหญ่จริงนะ แล้วก็คอยาวมากๆเลยนะครับ เทียบกับตัวอื่นแล้ว ส่วนหัวนะครับ ขยับได้นิดหน่อยนะครับ เป็นข้อพับพอดี ตัวที่ 5 นะครับ velociraptor ตัวนี้ต้องมีกรงพิเศษแล้วครับ ฉากสวยมาก ป้องกันแน่นหนา มาแล้วครับตัวที่ 5 velociraptor นะครับ ก็ตัวใหญ่อยู่ดีแหละ มีแถบสีฟ้าด้วยนึกถึงเจ้าบลูใน Jurassic World เลย ตรงปก ตัวที่ 6 นะครับ Tyrannosaurus Rex นะครับผมแล้วว่า Brachiosaurus ใหญ่แล้วนะครับ Tyrannosaurus นี่จะใหญ่ใกล้เคียงกันไหม Tyrannosaurus Rex นะครับผม ตัวใหญ่นะครับ เกือบจะเท่า Brachiosaurus เลยนะครับผม อันนี้คอยาวกว่า แต่ก็ใหญ่ ใหญ่กว่าตัวอื่นๆ หน้าตาดุร้ายใช้ได้ครับ สติกเกอร์นี่เขามีตัว ยานพาหนะที่ใช้ใน Jurassic World ด้วยนะ เอาไว้แปะเป็นฉากนะครับผมเหลืออีก 2 ตัว ankylosaurus ไอ้ตัวนี้น่ารัก ankylosaurus นะครับ น้องน่ารักมากเลยตัวนี้ สติกเกอร์ตัวนี้ก็มีรถนะครับ มียานพาหนะมาด้วย อุ้ยนอนน่ารัก ตัวสุดท้ายครับ พาราซอโลโลฟัสนะครับผม มาแล้วตัวนี้มันจิงโจ้เลย พาราซอโลโลฟัส นี่ หน้าตาจริงจังมากนะครับตัวนี้ ขยับคอได้ ซึ่งพอทั้ง 8 ตัวเนี่ย มาประกอบรวมกันนะครับ ก็เป็น Jurassic World ที่ใหญ่มากดีๆนี่เองนะครับผม อย่างที่เห็นว่า อลังการงานสร้างจริงๆนะครับ เต็มโต๊ะเลยนะ ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่มากเมื่อเทียบกับ Happy Meal ชุดอื่นๆนะครับ คือเทียบกับมือแล้วเนี่ย ตัวใหญ่จริง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการต่อ ตัวต่อนะครับ ชุดของเล่น Jurassic World ค่าย Cretaceous จากชุด Happy Meal ของ McDonald's นะครับผม ชุดนี้เนี่ยก็จะจำหน่ายระหว่างวันที่ 28 มกราคมนะครับ ถึง 15 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นี้นะครับผม ก็มากับชุด Happy Meal นะครับ 99 บาท ได้มา 1 ตัวด้วยนะครับ แถมมาพร้อมกับชุดอาหารเลยนะครับ จะออก สัปดาห์ละ 2 ตัวนะครับผม ถ้าอยากสั่งก็สั่งคู่เลยก็ได้นะครับ แล้วก็สะสมให้ครบ 8 แบบก็จะมีกองทัพ dinosaur ที่ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยครับ ผมคิดว่าของเล่นชุดนี้เนี่ยก็เป็นของเล่นที่ค่อนข้างที่จะเสริมทักษะและจินตนาการของเด็กๆนะครับ ในการเรียนรู้จากกับ dinosaur นะครับผมรูปแบบต่างๆ รวมถึงการฝึกต่อนะครับ ตัวต่อนะครับ หรือจิ๊กซอว์ที่สามารถต่อออกมาเป็น dinosaur แบบ 3 มิติได้ด้วยนะครับ ต่อออกมาก็อย่างที่เห็นเลยว่า สามารถที่จะขยับได้บ้างบางส่วนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งโชว์แบบ 3 มิติได้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็เป็นของเล่นที่ถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจนะครับ สีสันสวยงามนะครับ เป็นชุดเป็นธีมเดียวกันเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย